ของบริการต่างๆ เอส เอ็ม อี ที่จะเข้าถึงการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐเนี่ยนะคะจะต้องเป็น เอส เอ็ม อี ที่ขึ้นทะเบียนเพื่อการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐกับสสวนะคะโดยถามว่าสสวจะตรวจสอบหรือมีเกณฑ์อย่างไร เกณฑ์นั้นเนี่ยนะคะก็คือเราจะดูจากรายได้รวมต่อปีภาคการผลิตรายได้รวมต่อปีไม่เกินห้าร้อยล้านบาทนะคะภาคการค้าและบริการรายได้รวมต่อปีเนี่ยไม่เกินสามร้อยล้านบาทผู้ประกอบการที่มีเอ่อที่อยู่ในเกณฑ์เหล่านี้นะคะเมื่อมาขึ้นทะเบียนเป็น เอส เอ็ม อี ภายใต้มาตรการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐของสสวเนี่ยก็จะได้แต้มต่อ นะคะถามว่าได้แต้มต่ออย่างไรคือ เอส เอ็ม อี ที่ขึ้นทะเบียนเพื่อการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐเนี่ยสามารถเสนอราคาสูงกว่าผู้ประกอบการทั่วไปได้ไม่เกินร้อยละสิบก็คือแต้มต่อด้านราคาเป็นลำดับที่หนึ่งถ้าสินค้านั้นยังมี Made in Thailand ของสภาอุตสาหกรรมด้วยแต้มต่อเนี่ยจะเพิ่มขึ้นไปที่ไม่เกินร้อยละ